ได้ดิพวกเองอะ
Just not in those who claim to bring it.
ตัน ยิงเข้าไปไอ้ที่ปังให้หน่อยกันไปได้ ตายนะครับเนี่ยโดนประกาศเข้าไป ไอ้โอ้โหพี่ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เลย อย่างนี้ ส่วนนี่ครับ motion ตันนี่ไงสองสองสโลเอาดิ เอามาดิเอา โอ้โหเอาก็นี่อันเดียวเลยเนี่ย แล้วกูหลบเอา สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel ที่เคยวันนี้ผมจะไม่ขึ้นไอเทม rune พลังแฝงเพราะวันนี้เราจะมาเล่นสายเซฟีร่าสาย slow ไม่ใช่เล่นเซฟีร่าสายเซฟีร่าสาย slow นะครับ นี่ในเมื่อเขาเลือกตัวนอก meta มาเราต้องเลือกตัวที่ ข้าม meta ไปเลย นอก meta กับข้าม meta นะครับ ผมว่าคือ
The only constant we have is change.
น่าจะมี damage จาก อะไรนะ ไอเผาเขาเรียกว่าอะไรนะอาโคนี่นะครับชิ้นเดียวเลย
Let the water flow.
แค่นั้นก็แรงแล้วนะครับ ที่เหลือเราเล่นเป็นสายแบบ support สาย slow ให้เพื่อนได้ยิงนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ เรามาที่ Flashy Boots ครับรองเท้าลดดาวหนักๆลดดาวแบบว่าหนักๆหนักๆคิวหนึ่งต่อไปคิวหนึ่งกดต่อไปนี่ ต่อไปตายแล้วเนี่ย ยัง โอ้ลากมาหาเพื่อน ลากมาหาเพื่อน
I still believe in the light.
เดี๋ยว รอสัก ผมเก็บไป2ตัวนะ เราต่อไปต่อไปเพื่อนเก็บงานนี่ขอเก็บงานบ้าง ไปกันต่อที่ กลับบ้านดีกว่านะ นี่ครับอาโกนี่
Magic must be bound by rules,
เอาละว่าทีมเรายังโชดยังโชด
emotions, and wisdom.
ยังจะโชด ยังจะโชดเอ้า คือ skill 2ผมอาจจะว่าวเยอะหน่อยนะครับสำหรับเซฟีร่าผมกะ skill 2ไม่เคยแม่นเลยไม่เคยที่จะแม่นเลย skill 2เซฟีร่า รู้สึกว่าทำไมมันยากกว่าปกติก็ไม่รู้
The most important thing that can be passed down
ผม ถึงบอกว่าเลนกลางอะผมเป็นเลนที่ผมอ่อนที่สุดแล้ว
is wisdom.
skill shot ผมไม่ค่อยแม่นนะครับ
Let the water flow.
โดนไป2แล้วเปิดน้ำใส่น้ำแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามยังเก็บ Dark Slayer เข้าไปได้อยู่ครับกด ulti เข้ามาเพื่อน เพื่อนหลบแล้วก็ ทำ damage ไม่ไหวครับตรงนี้ เปิด ulti เข้ามาหยาน จตุเทพรำเขาให้ ไปกันต่อที่ เลนของเรานะครับ
Water is alive!
อุ้ย อุ้ย นอก meta ก็เอาเรื่องเหมือนกัน เดี๋ยวเจอข้าม meta ก่อนครับ ไม่ตันเพื่อน ใส่เลย แล้วผมจะ ไม่ต้องหลบด้วย ulti แล้ว คือเวลา ulti Sephera มี damage ด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆไม่ใช่แค่แบบ
Magic must
heal นู่นนี่นั่นหลบอันตรง ulti หลบสกง skill นะครับสามารถมี damage ได้ด้วย
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ขอฮิวก่อนครับ อยู่เฉยๆก่อน เราอยู่เลยไปก่อน
The only constant we have is change.
พยายามลาคิวก่อนบ่ได้ เลเวล5เลเวล6แล้วว่ะ6เท่า6เท่าแล้ว โอ้ยมันหลบว่ามาดิมาดิ มาดิน้องมาดิน้องแล้วยังไงสิ นั่นแน่ เอาเรื่อง ไม่ธรรมดา แต่ว่าฮิวเราก็ฮิวได้นิดนึงนะ skill 1 skill 2โอ้โห หลบมาทางนี้อ๋อกูตายอะ
I still believe in the light,
ได้ ดิพวกเอ็งอะ
just not in those who claim to bring it.
ตัน ยิงเข้าไปไอ้ที่บังให้หน่อยกันไปได้ ตายนะครับเนี่ยโดนประกาศเข้าไป
Let the water flow.
ประกาศสายเผา
Your team has destroyed a tower.
เอาเลยครับเอามาต่อกันที่เลนกลางแล้วโล stun ไม่โดนครับงั้น spam skill 1ไป ที่เห็นอย่างนี้แล้วแรงนะครับ ดู damage ตอนท้ายได้คือ damage แรงอะเรื่อยๆอะเรื่อยๆอย่างนี้แรงเลยครับ คือเป็นทำเรื่อยๆไง มันไม่ได้แบบ burst ซะทีเดียวมันโป๊กเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเรื่อยๆมาเลยฟอสเคป เดี๋ยวกลัวเทลนัสจริงไม่ทันหรือว่า mage เราอาจจะตาม
Magic must be bound by rules.
ไม่ทันนะครับ ไอ้โอ้โหมันพี่ อย่างนี้ก็ได้เลย อย่างนี้ ส่วนนี่ครับ ulti มา ulti ครับ ซอยได้ซอยคอยแหน่ ซอยคอยแหน่ แต่มานาหมดไวมากนะ อันนี้เป็นเศร้าเลย บนดีกว่า ไปที่เลนบนดีกว่าครับโอเคผมว่าไปผมโจมตี
Important thing that can be passed down.
โดนซอยโดนซอย stun ตันถูกจังว่า แม่พิกเกอร์จะไปเอาเทวนัสอย่างเต็มสู้แต่ว่าตันให้ตรงนี้ อู้ชุบทัน ชุบทันเพื่อนเอา skill สแปมไป
Let the water flow.
เมามัน แค่ skill หนึ่ง เรื่อยๆก็เมามันครับ นี่มาแล้วเสื้อ slow บอกเลยว่านี่ดีกว่าขวา นี่ดีกว่า เวล11เจอเลเวล10นี่เวล9เจอเลเวล10 หนีไป หนีไปก่อนหนีไปก่อน ไป
Destroyed a tower.
ถอยครับถอยครับ ส่งไว้ถอยครับ
Skill
คือมันลุยอะน้อง
We have is change.
8 นาทีพอดีครับ ดาสเรยูเลย
เลนมังกรระวังด้วย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
slow อันเดียวมันคงไม่พอครับเราต้องมีคาถา slow อีกหนึ่งอันอันนี้เป็นสายเวทแล้ว คือเมื่อก่อนเสียเวลามันออกแป๊บนึง ตันสองเพื่อน
Feels like.
กูมี slow ก็เตรียมนะ มาเกิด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 
Ally has been defeated. Onslaught.
สวยงาม คือเมื่อก่อนที่มันนานมาแล้วนะครับมันเป็น Sephera โรมมิ่งนั่นแหละ มันจะไปอยู่ patch นึงเนี่ยเขาออกพวกฟอสเคตนี่แหละเอามาโรมมิ่งนะครับทำให้มัน slow แล้วก็ spam skill 1 skill 2 stun อะไรก็ว่ากันไปนะมีช่วงนั้นน่ะที่มันโด่งดังสุดๆเลยเอามาโรมมิ่งนะ
Magic must serve the right cause.
ไปเลยครับ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
โอ้โห กูนั่นแทงนะ เอาโอ้โห <laughs> ที่มัน combo คอมจ่อย เทียวนา stun ผมตันให้อีกที นาคอสยกโอ้โหไม่ได้เดินครับ slow
Let the water flow.
เดี๋ยวเราต้องเล่นใน fight ว่ะคือตัวผมเอามาหาอยู่แล้วใช่ไหมใน offlane เนี่ย1 ต่อ 1มันสู้ใครก็ลำบากอยู่แล้วครับ งั้นต้องเล่นใน fight
Alive.
อารมณ์คล้ายๆกับเราเล่นดอเรียคู่กลางอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ สับซุบซับ ขวาวะ
Skill buff ฟ้าเรายังไม่
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเพื่อน
Most important thing that can be passed down
กดรวม ตูด จะมาฟาร์มต่อแต่เลเวล3เขาเป็นบอสแล้วนะครับ ลูกเครือข่ายเยอะนะครับอันนี้เป็นบอสละนะฮะ โลไป
โจมตี
Let the water flow.
ตีเดี๋ยวสแปม skill หนึ่งเอาจะตายเปิดชุบครับ กูตันให้เปิดแต่ว่า อย่ามันกดอันติหลบ ซีซีครับแต่ว่า นายก็ต้องตายอยู่ดีครับ เอา โอ้โห มันตามสูตรแล้วผมได้มาแล้วกระทา slow motion motion ตันนี่ไงมีสองหนึ่งสอง slow เอาดิ เอามาดิเอา โอ้โหเอาก็นี่อันเดียวเลยเนี่ย แล้วกูหลบเอา หลบครับ อยู่มาก่อน slow โอ้โห เดินไม่ออกละสิเขาเรียกว่าติดคือ <laughs> ติดคือไปดีกว่าครับวาดโอ้โหเลยจะเดินแล้ว
The only constant we have
เดินไม่ได้ครับ
is change.
เล็กจัดแค่เผาวันเดียว ไปกันต่อที่บ้านครับ ตันโอ้โห เอาแล้วว่า2 item อันตราย เดินกันหมดได้ ยี่เกมมันจบก่อนแล้วเกมไม่จบก่อนนี่ผมออกเป็นในที่ต่อเลยนะมีโอกาสนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันมีโอกาสไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะทำสัก3 slow มีทั้ง stun skill 2 slow skill 1ตี passive กับฟอสเคปอีกนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสายเกียน Sephera offlane สาย slow 2 slow นะครับผมถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สาย double slow ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม